รู้ไหมคะว่าคนประเภทไหนที่ไม่มีวันพัฒนาได้ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเอง มีปัญหานั่นแหละค่ะ เคยเจอใช่ไหมคะ คนบางคนที่แบบนั่งบอกคนนั้นมีปัญหาคนนี้มีปัญหา แล้วเราอยากจะบอกเขาว่า เธอนั่นแหละ บางคนนะคะมาหาครูเนี่ยค่ะ ลูกเป็นอย่างนั้นนะคะ พ่อเป็นอย่างนี้ อืมบางทีอาจจะอยู่ที่เรา หลายต่อหลายคนนะคะ ไม่เห็นปัญหา ก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้มันยังไง แล้วก็ไปแก้ที่อื่นหมดอะนะเหมือนกับว่าเอ๊ะเห็นส่องตัวเองในกระจกแล้วเห็นผมยุ่งอะมัวแต่ยื่นมือไปจับผมอยู่ในกระจกอะแต่ในความเป็นจริงอะจับตรงนี้ จับที่คนนี้ ที่เหลือหายหมด ปัญหาของคนที่พัฒนาไม่ได้คือความไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ตัวเนี่ยน่ากลัวที่สุด ตัวครูเงาะเองก็เคยเป็นค่ะ ตอนนั้นนะครูเงาะไปเรียนคลาสครูการแสดงที่อเมริกา แล้วก็เพื่อนในคลาสคนหนึ่งที่เป็นครูการแสดงเนี่ยเขาอายุประมาณ สี่ห้าสิบละ เขาก็บอกว่าเขาไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ life coaching แล้วก็คืออะไรวะ life coaching ก็คือการแบบช่วยบอกคนในเรื่องของวิธีคิดชีวิตอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย ครูเขาก็แบบ อย่างเงี้ย เราไม่สนใจเลยตอนนั้นครูไม่สนใจเลยครูรู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับเราเออเราไม่มีปัญหา เรารู้จักตัวของเราดีณตอนนั้นที่ครูเงาะไม่ได้รู้จักสิ่งนี้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งครูเงาะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเอาไปสามารถช่วยนักแสดงของเราได้ครูก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้พอวันที่เราไปเรียนอ่ะตอนแรกเรียนเพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นนะ แต่พอเรียนปุ๊บพบว่าโอ้ คนแรกเลยที่จะได้ช่วยคือตัวของเราเอง มันมีอีกหลายมิติมากๆในชีวิตที่เราไม่ได้รู้ในตัวเองเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร จุดแข็งที่เราจะไปพัฒนาคืออะไรเราไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรคุณค่าที่เราให้คืออะไรพอวันที่เรารู้จักตัวเองอ่ะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าการพัฒนาชีวิตมันก้าวกระโดดเลย